สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะวันนี้ครูก็จะมาแชร์แบ่งปันเรื่องของความคิดแตกกิ่งในอีกหนึ่งหัวข้อนะคะเรื่องของความคิดแล้วก็คำพูดเราควรจะไปในทางเดียวกันนะคะวันนี้ก็จะมายกใช้คำว่ายกแง่คิดให้เรา ในสี่ข้อเนาะสี่แง่คิดนะคะเรื่องของการ ให้คำพูด นะคะแล้วก็ความคิดของเราไปในทางเดียวกันข้อแรกก็จะมาพูดในแนวเชิงบวกหรือ positive นะคะอันที่สองก็จะมาพูดในแนวที่มีความมั่นใจ อันที่สามก็จะพูดในแนวมีความหวังนะคะอันที่สี่ ก็จะพูดในแนวมีความเชื่อ อันนี้ก็ใช้คำว่า ถ้าถามคนเนาะพลังแห่งคำพูดแล้วก็พลังแห่งความคิด มันเป็นพลังที่อยู่ในตัวเรานะคะเพียงแต่ว่าเราไม่เคยคิดที่จะเอาสิ่งที่เรามีที่เป็นธรรมชาติของเราจริงๆมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเราคิดแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ธรรมดาเกินไปมันไม่ได้มีผลกับชีวิตของเรามากมายขนาดนั้นซึ่งในความเป็นจริงนะคะครูบอกเลยว่าความคิด แล้วก็คำพูดของเรานะคะมีพลังแล้วก็มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปในด้านที่ดีขึ้นแล้วก็ไปในด้านที่ตรงข้ามได้เสมอนะ อันนี้ต้องบอกก่อนเพราะว่า ความคิด มันมักจะเป็นต้นตอของการกระทำเราจะเห็นว่าการกระทำของเราหลายๆอย่างนะคะก่อนที่เราจะกระทำเรามักจะผ่านกระบวนการคิดทบทวนก่อนว่าสิ่งนี้เราทำแล้วมันจะดีมีประโยชน์กับตัวเราไหมหรือว่าถ้าเราจะพูดแบบนี้เราต้องคิดก่อนว่าคำพูดเหล่านี้มันจะทำร้ายคนอื่นไหมหรือว่าจะทำให้มันมีประโยชน์หรือเปล่าหรือว่ามันจะก่อความเดือดร้อนตามมาทีหลังสำหรับเราหรือเปล่านะคะอันนี้เราจะเห็นเลยว่าความคิดของเราเนี่ยมันเป็นต้นตอของการกระทำที่เนี้ยถ้าเราจะให้ทั้งความคิดเนาะของเราแล้วก็คำพูดของเราไปในทางเดียวกันนะคะเราจะเห็นว่าบางครั้งความคิดของเราและคำพูดของเราเป็นในแง่ลบ เราจะเห็นผลค่อนข้างชัดเจน ยกตัวอย่างถ้าเกิดเมื่อไหร่เราโกรธ นะคะ ความคิดของเราในเรื่องการโกรธ มันจะไปประมวล เรื่องราวต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกไม่พอใจแล้วเราก็จะใช้คำพูดออกไปในทางที่ไม่ดีตามความคิดของเราแล้วผลที่ตามมามันมักทำให้ชีวิตของเราเกิดความเดือดร้อน ถ้าเราเอาเรื่องนี้ใช้ว่ามาเป็น เบาะแสหรือเป็นต้นกำเนิดนะคะ เป็นแหล่งแรก เป็นพื้นฐานในชีวิตว่าขนาดเราคิดไม่ดีพูดไม่ดีชีวิตเรายังแย่แล้วถ้าเราทำตรงข้ามตรงข้ามแบบสุดขั้วเลยนะคะหมายถึงว่าคิดดี แล้วก็พูดคำพูดที่ดีๆหรือว่าคิด นะคะคิดถึงเรื่องที่มันทำให้ชีวิตของเรามันเปลี่ยนแปลงไปในด้านดีขึ้นมากๆคำพูดของเรามันก็ต้องพูดไปตามความคิดของเราแล้วชีวิตของเรามันจะเปลี่ยนแปลงได้แค่ไหนหลายคนนะคะไม่เคยลองดูวันนี้ครูอยากให้ทุกคนลองเอาข้อมูลวันนี้ที่ครูมาแชร์แล้วก็แบ่งปันนะคะลองไปใช้กับตัวคุณเองว่าถ้าเราเป็นคนที่คิดดีมากๆคิดเรื่องที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรือว่ามีความเชื่อนะคะมีความเชื่อ ในด้านที่มันเป็นเชิงบวก เป็นในด้านที่ให้ชีวิตของเรา พลิกจากด้านแย่ๆกลายเป็นชีวิตที่ดีขึ้น มั่นคงขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้น แล้วก็ใช้คำพูดตอกย้ำในความคิดที่มันเป็นเชิงบวกความคิดที่มันดีชีวิตของเรามันจะดีได้แค่ไหนหรือมันจะเปลี่ยนแปลงได้มากสักเท่าไหร่นะคะ อย่างแรกก็คือให้เราพูดในแนวที่มันเป็นบวกตลอด หรือว่า positive thinking นะคะความคิดที่เป็นเชิงบวกเรื่องราวต่างๆที่เป็นในเชิงดีสร้างสรรค์นะคะ ความคิดมาก่อนหลังจากนั้นก็ใช้แนวคำพูดของเราในสิ่งที่เราคิดยกตัวอย่างก็คือพูดว่าทุกๆวันที่ฉันตื่นมานะคะฉันจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน เสมอ นะคะแล้วเราก็พูดกับตัวเองแบบนี้เหมือนเป็นคำประกาศสิทธิ์ที่พูดกับตัวเองในทุกๆวันที่เราตื่นมาว่า วันนี้ชีวิตของฉันจะดีกว่าเมื่อวาน และวันนี้ที่ฉันตื่นมาฉันจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ในทุกๆวัน นะคะอันนี้ก็เป็นพูดในเชิงบวกหรือว่าวันนี้ ฉันตื่นมาฉันจะทำมาค้าขายหรือว่าขายสินค้าได้มากกว่าเมื่อวาน นะคะพูดกับตัวเองแบบนี้มันเป็นเชิงบวกที่เราคิดว่าวันนี้ลูกค้าจะหลั่งมาหลั่งไหลออเดอร์เข้ามามากกว่าเมื่อวาน ใช่ไหมคะพูดกับตัวเองในเชิงบวกอันนี้คือในเชิงบวกนะคะความคิดของเราที่สำคัญไม่ใช่แค่พูดเฉยๆคำพูดกับความคิดมันต้องไปด้วยกันในหัวของคุณคุณต้องเห็นภาพลูกค้า ลูกค้ากำลัง คีย์ออเดอร์ผ่านหน้าคอมพิวเตอร์กำลังสั่งออเดอร์ในชื่อของเราสั่งรายการสินค้าที่เราขายอยู่เราต้องเห็นภาพแล้วความคิดของเราก็ต้องเห็นแบบนั้นด้วยพอเราเห็นแล้วเราตอกย้ำความคิดของเราความเชื่อของเราด้วยการพูด พูดออกมาตามความคิดของเราว่าวันนี้ออเดอร์ลูกค้าของเรามันจะเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อวานวันนี้ สินค้าของเราจะมียอดขายเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อวานเห็นไหมคะหรือว่าวันนี้ วันนี้เรื่องราวดีๆจะเข้ามาในชีวิตของเรา เพิ่มมากขึ้นหรือว่าวันนี้โชคดีแล้วก็โชคลาภจะหลั่งไหลเข้ามามากกว่าเมื่อวาน เรื่องราวดีๆเหตุการณ์ดีๆหรือว่า ออเดอร์ใช้คำว่าอะไรดีอะ เรื่องราวดีๆเนาะ เรื่องราวดีๆเรื่องของความมั่งคั่งเรื่องของความร่ำรวย เกิดขึ้นกับฉันในวันนี้ เรื่องราวดีๆในชีวิตวันนี้ของเรา เกิดขึ้น ใช้ว่าเกิดขึ้นทุกครั้งที่ฉันอารมณ์ดี พูดนะคะพูดในเชิงบวกพูดแล้วก็คิด คิดแล้วก็พูดไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้นะคะ อันที่สองก็คือพูดไปในแนวมั่นใจอันเนี้ย มันต้องเริ่มไปจากความคิดก่อนนะคะก่อนที่คำพูดที่มั่นใจของเรามันจะออกไปเนาะเราต้องคิดก่อนมีความคิด ขึ้นมาก่อนครูตอกย้ำเสมอว่าความคิดมันแตกกิ่งนะคะแตกไปในด้านใดความคิดของเรามันก็จะขยายผลไปด้านนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราพูดอะไรออกไปด้วยความมั่นใจแสดงว่าถ้าเรามองย้อนกลับก็คือความคิดของเราเป็นคนที่มีความมั่นใจในความคิดของตัวเอง ครูยกตัวอย่าง นะคะยกตัวอย่างเรื่องความมั่นใจเนาะ อย่างเช่น เอ่อ เราพูดว่าวันนี้ เราจะเป็นคนที่มีความสุข กับทุกๆเรื่องที่เกิด ภายในวันนี้ นะคะคิดเราคิดว่าวันนี้เราจะเป็นคนที่มีความสุขกับทุกๆสิ่งที่เข้ามาภายในวันนี้แล้วเราก็พูดกับตัวเองออกไปว่าวันนี้ฉนฉันจะเป็นคนที่มีความสุข กับทุกๆสิ่งที่เข้ามานะคะเมื่อความเชื่อมีคำพูดออกไปสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแรกเรารู้สึกว่าตอนที่เราพูดออกไปแล้วอ่ะ เราจะรู้สึกชีวิต อาจจะยังไม่มีความสุขหรอกแต่เรารู้สึกว่าใจมันเบาใจมันโล่งสมองมันเปิดโล่งไม่ได้ไม่ได้คิดหรือว่ากังวลเรื่องใดๆอยู่นะคะเพราะตื่นเช้าที่เราพูดคำนี้ก่อนออกจากบ้านน่ะคุณจะรู้สึกชีวิตวันนี้คุณต้อง สบายๆแน่ๆเลยเพราะเราได้พูดออกไปแล้วจากความคิดของเราแล้วก็คำพูดที่ตอกย้ำกับตัวเองว่าวันนี้ฉันจะเป็นคนที่มีความสุขเรื่องที่ทำให้เราไม่เป็นสุขนะคะ เราจะไม่คิดถึงมัน เราจะไม่ให้มันใช้คำว่ามามีอิทธิพลกับเราภายในวันนี้ แม้มันจะเข้ามานะคะไม่ใช่ว่ามันจะไม่เข้ามานะ เรื่องราวในชีวิตของเรามันมีทั้งปัญหามีทั้งเรื่องยุ่งยากมีทั้งเรื่องวุ่นวายมีทั้งเรื่องที่ทำให้เรากังวลใจแต่เราพูดออกไปแล้วนี่แม้มันจะเข้ามามันจะไม่มีอิทธิพลกับเราภายในวันนี้เพราะเราจะรับแต่คลื่นพลังงานความสุขเราจะเอาแต่เรื่องที่ทำให้เรามีความสุขเรื่องที่มีความทุกข์เข้ามามันก็เข้ามาแต่เราจะให้มันผ่านออกไปเห็นไหมคะอันเนี้ยเราพูดด้วยความมั่นใจด้วยความคิด ที่มั่นใจของตัวเราเองเนาะอันนี้ก็จะทำให้เราเห็นว่า ทุกๆความคิดของเราอ่ะเราสามารถ สร้างได้ เลือกได้ว่าจะเอาหรือไม่เอานะคะ อันแนวที่แนวทางที่สามก็คือความคิดแล้วก็คำพูดของเราต้องเป็นไปแนวทางที่มีความหวัง อันนี้ความหวังหลายๆคนเราจะหวังยังไงบางคนเห็นว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีข้าวของเงินทองมันทั้งแพงทั้งหายากอันเนี้ยมันเป็นความคิดใช้คำว่า เป็นความคิดที่เราถูกปลูกฝังมานะคะแต่ถ้าเราเอาความหวังใส่เข้าไปเนาะความคิดของเราต้องมีความหวังว่า ทุกๆวันที่เราตื่นมานะคะ เราสามารถ มีชีวิตที่ดีกว่าเมื่อวาน เศรษฐกิจที่หลายคนบอกว่าแย่ ในชีวิตของเราเรามีความหวังเสมอว่าเศรษฐกิจของโลกมันไม่ได้แย่จริงๆตามที่ผู้คนกล่าวนะคะหรือว่าเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวย ทุกคนบอกว่าปัจจุบันเงินหายากงานหายากนะคะคนอื่นบอกแต่ถ้าใจเรามีความคิดแล้วก็ความหวังในตัวเราเองว่าเงินมันไม่ใช่เรื่องที่มันหายากคนที่เขาร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีของโลกตอนเขาตายไป เงินทองความร่ำรวยเหล่านั้นเขาไม่ได้เอาไปมันยังอยู่บนโลกใช่ไหมคะเหมือนที่คำสอน ศาสนาพุทธของเราพูดเสมอว่า ของนอกกายทุกอย่างเนาะ มันเป็นสมบัติที่ผลัดกันชมหมายความว่าสิ่งเหล่านั้นมันยังอยู่เหมือนบ้านเหมือนที่ดินนะคะเหมือนเงินทอง เนาะเหมือนมหาสมุทรเหมือนภูเขาเหมือนแม่น้ำที่สมมติเราซื้อเกาะหนึ่งเกาะตอนเรามีชีวิตอยู่เราเป็นเจ้าของเกาะจริงแต่พอเราตายไปแล้ว เกาะนั้นก็ยังอยู่ไม่ได้ไปกับเราเรือยอชต์ก็ยังอยู่ใช่ไหมคะเงินทองทรัพย์สมบัติมหาศาลของเขาก็ยังอยู่ยังอยู่บนโลกนี้ไม่ได้ตามเข้าไปยังอีกโลกหนึ่งอีกภพหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความหวังของเราอย่างนี้ว่าจริงๆความมั่งคั่งร่ำรวยเงินทองหรือว่าเศรษฐกิจโลกจริงๆอ่ะมันก็ยังอยู่มันก็ยังดีของมันเป็นปกติเงินทองมันก็ยังไหลเวียนอยู่บนโลกนี้ไม่ได้หายไปไหนมันไม่ได้จมไปหรือมันไม่ได้พร่องลงกับจำนวนคนที่ล้มหายตายจากถ้าเรามีความเชื่ออย่างเงี้ยเราจะรู้สึกเลยว่า เรื่องเงินทอง มันไม่ได้ลดน้อยลง เศรษฐกิจมันก็ไม่ได้แย่เพราะคนก็ยัง ใช้ปัจจัยสี่ในชีวิตประจำวันอยู่เห็นไหมคะเมื่อเรามีความหวังกับชีวิตสิ่งที่เราพูดเราก็จะพูดกับตัวเองมีความหวังเสมอว่าเศรษฐกิจ มันยังดีอยู่ ความมั่งคั่งร่ำรวยมันก็ยังมีอยู่เต็มโลกใบนี้มันไม่ได้ลดลงมันไม่ได้หายไปไหนมันยังอยู่ดีเป็นปกติ ยังมั่งคั่งยังร่ำรวยยังให้ผู้คนสามารถทำมาหากินหาเงินหรือว่าทรัพย์สินทรัพย์สมบัติก็ยังผลัดกันชื่นชมบนโลกใบนี้ได้เสมอนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะความคิดของเราถ้าเราคิดแบบนี้แล้วเราก็ใช้คำพูดของเราไปในแนวทางเดียวกับความคิดของเรามันจะเป็นการตอกย้ำใช้คำว่าตอกย้ำพลังงานดีๆตอกย้ำความคิดบวกตอกย้ำเรื่องราวจริงๆที่มันอยู่บนโลกใบนี้จริงๆซึ่งเราไม่ได้อิงกับคำพูดของคนอื่นนะคะอันนี้เราอิงจาก การที่เรา เห็น เอาหลักศาสนามาจับ นะคะเอาหลักความเป็นจริงมาจับนะคะแล้วเราจะเห็นว่าความหวังที่เราเชื่อมันไม่ใช่ความหวังลมๆแล้งๆแต่มันมันเป็นความหวังที่มันเห็นจริงๆบนโลกใบนี้นะคะ ต่อไปแนวทางที่สี่เนาะก็คือคำพูดแล้วก็ความคิดของเราควรเป็นในแนวที่มีความเชื่อนะคะอันนี้เราเราก็จะเห็นว่าทั้งสี่ข้อนี้มันจะ ใช้ว่าผสมผสานเป็นเนื้อเดียวกันจริงๆอ่ะ เวลาเรามีความคิดแล้วก็คำพูดเหล่านี้นะคะมันแยกกันไม่ออกหรอกแต่ว่าเวลาครูมาแยกแจกแจงให้เราให้เราเห็นเป็นข้อชัดๆแต่เวลาที่ความคิด แล้วก็คำพูดของเรามันออกมามันจะปนทั้งความเชื่อ ความหวัง ความคิดบวกนะคะความคิดบวกแล้วก็ความมั่นใจเนาะ ต้องมั่นใจละถึงกล้าที่จะคิดบวกเพราะคนที่คิดบวกบอกเลยว่าเป็นคนที่คิดแตกต่างกับคนบนโลกใบนี้กับคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้เพราะคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นความคิดในเชิงแง่ลบนะคะเป็นทัศนคติที่ใช้คำว่าไหลๆตามกันไปกับคนส่วนใหญ่ ที่ใครบอกว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเออใช่มันไม่ดีจริงๆหรือว่ามันยุคข้าวยากหมากแพงเงินหายากจริงๆคนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเออใช่มันหายากจริงๆแต่มันก็จะมีคนส่วนน้อยที่เป็นคนคิดบวกที่บอกว่าเงินมันไม่ได้หายากเศรษฐกิจมันไม่ได้แย่ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คนส่วนใหญ่พูดเพราะว่าหนึ่งคนยัง ใช้ปัจจัยสี่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาหารยารักษาโรคที่อยู่อาศัย แม้เศรษฐกิจที่คนบอกว่ามันแย่แค่ไหน ปัจจัยสี่ทั้งสี่อย่างนี้ทุกคนก็ยังบริโภคยังมีการใช้จ่ายยังมีการหายังมีการแสวงหาอยู่ถูกไหมคะโดยเฉพาะ การบริโภคก็คืออาหารคนบนโลกไม่ว่าชาติใดประเทศไหนอยู่ซีกไหนบนโลกใบนี้ก็ยังต้องทานอาหารใช่ไหมคะเห็นไหมแม้ว่า ว่าเงินหายากก็ตามแต่แต่ทุกคนก็ยังต้องกินอยู่แต่ว่าการกินนั้น ก็จะกินตามคุณภาพที่แตกต่างกันไปแต่ประเด็นปัจจัยความจำเป็นก็คือทุกคนยัง บริโภคอาหารอยู่ยังบริโภคปัจจัยที่ใช้ในการดำรงชีวิตจริงๆอยู่นะคะอันนี้เราก็จะเห็น ถ้าเรามีความเชื่อ แล้ว เวลาเราเชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วเราพูดตามความเชื่ออย่างเช่นที่ครูบอกเนาะ เอ่อเราเชื่อว่าชีวิตของเรามันจะดีกว่านี้ได้ อันนี้เราเชื่อคุณเชื่อไหมอันนี้ต้องถามตัวคุณเองว่าคุณเชื่อว่าคุณมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้ไหม พอเราเชื่อเนาะแล้วเราก็พูดว่าฉันสามารถมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้มากแค่ไหน อันเนี้ยคุณจะพูดออกมาเพื่อที่จะพิสูจน์กับตัวเองว่า เราสามารถมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้ แต่จะได้แค่ไหน อันนี้ก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองด้วยความคิดด้วยความเชื่อแล้วก็คำพูด ที่ตอกย้ำกับตัวเราเองคำพูดของเรามันเหมือนคำประกาศสิทธิ์ที่บอกออกไปกับโลกใบนี้นะคะว่าฉันไม่ใช่คนธรรมดา ฉันไม่ใช่คนทั่วๆไปนะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่ มองนะคะมองทุกสิ่ง เป็นในด้านดี มองทุกสิ่ง ด้วยความเชื่อ นะคะมีความเชื่อมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่า เราเป็นคนพิเศษของโลกใบนี้อะไรอะไรที่มันเป็นพิเศษพิเศษอะไรที่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อะไรที่มันเป็นปาฏิหาริย์นะคะไม่ว่าปาฏิหาริย์การเงิน ปาฏิหาริย์ เรื่องของโชคลาภ ปาฏิหาริย์ชีวิตก็ตามแต่ ในเมื่อเราเป็นคนพิเศษสิ่งเหล่านี้มันย่อมเกิดกับคนพิเศษซึ่งเราเป็นคนที่มีความคิดพิเศษพิเศษถ้าเราเชื่อแบบนี้นะคะความคิดของเราแบบนี้คำพูดของเราแบบนี้ การันตีได้เลยว่าชีวิตของเราก็จะกลายเป็นคนที่มีชีวิตที่พิเศษขึ้นมากกว่าเดิมนะคะมากกว่าเดิมมากกว่าคนอื่นไหมอันเนี้ยครูการันตีไม่ได้ว่าชีวิตเราจะพิเศษมากกว่าคนอื่นไหมแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเรากลายเป็นคนพิเศษของโลกใบนี้ โดยธรรมชาตินะคะโดยธรรมชาติอะไรที่ มันพิเศษเนาะ ใช่ว่า คำว่าพิเศษก็คือสิ่งที่แตกต่างจากสิ่งทั่วๆไปใช่ไหมคะมันก็ย่อมได้รับการดูแล ได้รับการประคบประงม จากสิ่งพิเศษพิเศษเสมอ สังเกตดูนะคะ ความรู้สึกของเราถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนพิเศษหรือว่าใครสักคนเป็นคนพิเศษสำหรับเราใช่ไหมคะหรือเป็นคนพิเศษสำหรับคนรอบข้างคุณจะเห็นว่าคุณจะเห็นว่าสิ่งรอบข้างมักจะเอื้ออำนวยสำหรับ สิ่งพิเศษนั้นถ้าคุณมีคนพิเศษคุณก็อยาก หาสิ่งที่ดีสำหรับคนคนนั้นคุณอยากจะให้ชีวิตที่ดีกับคนคนนั้น คุณอยากจะ ใช้คำว่า ปูทางหรือว่าเตรียมการอะไรสำหรับคนพิเศษนี้ ให้เขาได้มีชีวิตที่ดี ที่แตกต่างแล้วก็พิเศษ โดยกฎแรงดึงดูดแล้วก็ธรรมชาติของโลกนี้เช่นกันค่ะเมื่อไหร่ที่ความคิดและก็คำพูดของเราพูดกรอกหูตัวเองตอกย้ำกับตัวเองเสมอว่าเราเป็นคนพิเศษของโลกใบนี้ ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมของโลกใบนี้ด้วยความคิดความเชื่อและก็ความมั่นใจของตัวเราเองว่าสิ่งที่เราทำมันพิเศษเราเป็นคนพิเศษเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะในขณะที่เราปล่อยคลื่นพลังงานด้วยความรู้สึกอารมณ์ความคิดที่มันพิเศษของเราออกไปโลกแล้วก็จิตวิญญาณของเราหรือจิตจักรวาลโลกในจินตนาการของเรามันจะตอบรับคลื่นพลังงานเหล่านั้นของเราทันทีว่า เราเป็นคนพิเศษเพราะฉะนั้นเมื่อเราปล่อยคลื่นพิเศษออกไปคลื่นพิเศษมันก็จะต้องย้อนกลับมาหาเรานะคะ มากเท่าที่เราส่งออกไปยิ่งเราส่งคลื่นความรู้สึกพิเศษนี้ออกไปมากเท่าไหร่ เข้มข้นเท่าไหร่ ถี่เท่าไหร่นะคะเหมือนกฎการสะท้อนนะคะมันก็ยิ่งสะท้อนกลับมาหาเรามากเท่านั้นอะไรที่มันพิเศษนะคะ โลกนี้ เขาจะพยายามจัดสรรคลื่นพิเศษเดียวกันกับเราเนี่ยแหละค่ะส่งสะท้อนกลับมาหาเรามากเท่าที่เราส่งออกไปแล้วยิ่งมันเข้มข้นเท่าไหร่หมายถึงว่าคุณส่งออกไปด้วยความรู้สึก สบายๆ นะคะด้วยความสุข ด้วยอารมณ์ดีนะคะ สิ่งนั้นมันก็จะสะท้อนกลับมาเร็วเป็นพิเศษมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราใช้คำว่า เร็ววันเกิดขึ้นในเร็ววัน เชื่อไม่เชื่อต้องพิสูจน์เอาเองนะคะเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกฎธรรมชาติกฎสัจธรรมใช่ว่าสัจธรรมก็คือสิ่งที่มันมีอยู่แล้วเนาะสิ่งที่มันมีอยู่แล้วคุณลองนึกถึงว่า เมื่อไหร่ที่เราผ่อนคลายสบายๆอารมณ์เบาๆตอนอาบน้ำเนาะตอนอาบน้ำ เราจะรู้สึกผ่อนคลายสบายๆใช่ไหมคะทำไมตอนนั้นเราถึงคิดไอเดียต่างๆเกิดขึ้นหรือว่า ปัญหา ที่เราคิดว่าเรายังแก้ไม่ได้ในตอนทำงานปกติแต่พอตอนอาบน้ำหรือตอนที่เราเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะไปทำตัวสบายๆใช่ไหมคะ <laughs> ห้องแห่งความสุขนะเมื่อไหร่ที่เราเข้าห้องแห่งความสุขเมื่อนั้นก็คือไอเดียต่างๆมันจะผุดขึ้นหรือว่าตอนท่องหนังสือหรืออ่านหนังสือเวลาไปอ่านในห้องน้ำทำไมมันจำง่ายมันเข้าใจง่าย อันเดียวกันค่ะที่ครูบอกก็คือกฎสัจธรรมก็คือเมื่อไหร่ที่ใจเราเป็นใจที่ผ่อนคลาย รีแลกซ์นะคะใจผ่อนคลายร่างกายมันก็ผ่อนคลายสบายๆสมองของเราเนาะมันก็จะเปิดมันก็จะเปิดโล่งเพราะว่าตอนนั้นนะเมื่อไหร่ที่เราผ่อนคลายอะเรื่องที่มันหนักๆหัวที่เรานึกไม่ออกอะมันจะหายไปจากหัวสมองของเราจากความคิดของเราหมดเลยทีเนี้ยตอนนั้นแหละเมื่อจิตสบายกายสบาย ทางแก้ปัญหา หรือว่าไอเดียที่มันเจ๋งๆอ่ะมันจะผุดขึ้นมาตอนนั้นเลยเด้งดึงดังดึงดังหลายคนเป็นก็คือตอนอาบน้ำไอเดียดีๆมันผุดขึ้นตอนเข้าห้อง แห่งความสุขเนาะห้องสุขา ไอเดียต่างๆหรือความคิดเจ๋งๆมันมักจะผุดมาตอนนี้หลายคนเลยจะมีลักษณะนิสัยที่แบบว่า เวลาเข้าห้องน้ำต้องมีหนังสือวางอยู่ในห้องน้ำหรือว่ามีกระดาษปากกา short note เนาะเอาไว้จดนะคะเป็นอันนี้หลายคนเป็นครูว่า เพราะตัวครูเองก็ช่วงหนึ่งก็เป็นเหมือนกันหมายถึงว่าต้องมีอะไรเข้าไปในห้องน้ำด้วยไม่ว่าจะเป็นสมุดปากกาหรือว่าหนังสือเนาะหนังสือเอาเข้าไปไว้สำหรับ short note หรือว่าอะไรที่เราอ่านแล้วไม่เข้าใจลองถือเข้าไปอ่านในห้องน้ำเอ้ยมันเข้าท่าสมาธิมันเกิดความรู้สึกมันดี feeling มันได้หลายคนเป็นนะคะเพราะฉะนั้นกฎแรงดึงดูดหรือกฎธรรมชาติก็เป็นเช่นเดียวกันค่ะเมื่อไหร่ที่ เราทำทุกที่เหมือนเราอยู่ในห้องน้ำนะคะไม่ใช่เข้าห้องน้ำทุกที่นะคือทำอารมณ์ของเราให้ปลดปล่อยเหมือนเวลาที่เราเข้าห้องน้ำแล้วเราแบบไม่คิดอะไรนะคะไม่คิดอะไรเลยปล่อยให้มัน สบายๆโล่งๆนะคะแล้วก็ส่งคลื่นพลังงานที่แบบมีความสุขออกไปเนาะ อ่าคุณจะเห็นเลยว่าชีวิตของเราจะเจอเรื่องปาฏิหาริย์แบบง่ายๆสบายๆในชีวิตนะคะอันนี้ครูบอกเลยมันเป็นเรื่องของความคิดแล้วยิ่งความคิดของเรามันเป็นความคิดเชิงบวกตลอดเวลา ความคิด ที่มันเป็นความคิดที่มันพัฒนา พัฒนาใช้คำว่าพัฒนา ในเรื่องของภายในนะ มโนอ่ะมโนกรรมก็คือในเรื่องของความคิดถ้าเราคิด ในเรื่องที่เป็นเรื่องดีเรื่องบวกหรือว่าเรื่องที่เป็นเรื่อง เรื่องบุญนะคะที่เรา มีความคิดที่ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นไม่ได้คิดเรื่องของคนอื่นไม่ได้คิดอิจฉาคนอื่นไม่ได้คิดริษยาใครไม่ได้คิดที่จะทำร้ายใครหรือว่าไม่ได้คิด กับคนอื่นในแง่ไม่ดีเนาะเราคิดแต่แง่ดีคิดแต่เรื่องที่มันเป็นเชิงสร้างสรรค์หรือว่าคิดแต่เรื่องว่าเอ๊ะวันนี้จะ สวดมนต์ตอนไหนดีวันนี้ นึกถึงเรื่องราวดีๆที่เราทำเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นเป็นประโยชน์ให้กับตัวเองอะไรบ้างวนเวียนอยู่ในเฉพาะความคิดที่มันเป็นเชิงบวกวนเวียนในเฉพาะความคิดที่มันเป็นบุญหรือว่าความคิดที่ทำให้เราสบายใจอันนี้มันหมายถึงคลื่นความเข้มข้นนะคะง่ายๆแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรมากเมื่อไหร่ที่เราจดจ่ออยู่กับความคิดเหล่านี้ นะคะ แม้เราจะไม่ได้พูดออกมาเนาะแต่เรากำลังใช้คำว่าเซลล์ในร่างกายเราคลื่นพลังงานของเราในเรื่องของความคิดมันกำลังสั่นสะเทือนเซลล์ในร่างกายเรานะคะแล้วคลื่นรอบตัวเรามันก็จะสั่นสะเทือนเราก็กำลังปล่อยคลื่นพลังงานเหล่านี้ออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆยิ่งเราทำเป็นประจำจนกลายเป็นนิสัยคุณจะเห็นเลยว่าคุณจะกลายเป็นคนโชคดีแบบง่ายๆอะไรนิดหน่อยนะคะอะไรนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆขนาดขับรถออกไปอย่างเงี้ยปกติเส้นนี้เวลานี้ถ้าเรามามันต้องติดไฟแดงแต่วันนี้เอ๊ะพอจูนแต่คลื่นพลังงานดีๆทำไม เจอแต่ไฟเขียวเจอแต่ไฟเขียวนิดหน่อยนิดหน่อยก็เอ้ยกำลังจะจอดอ้าวไฟเขียวซะละได้ไปเลยเห็นไหมคะหลายคนรู้สึกว่าเราเจอเรื่องโชคดีบนทางจราจรอันนี้เราต้องย้อนกลับมาดูเอ๊ะตอนนั้นเราอารมณ์แบบไหนเราคิดอะไรอยู่แล้วเราจะรู้สึกเอ๊ะตอนนั้นเราไม่ได้กังวลกับเรื่องไฟจราจรจะเขียวจะแดงแต่เรารู้สึกว่าขับรถชิลๆสบายๆใจร่มๆไฟเขียวเอ้ยดีจังเลยอย่างเงี้ยค่ะก็คืออันนี้มันเป็นเรื่องโชคดีเล็กๆน้อยๆที่เราเจอจากการที่เราจูนตัวเองจากเรื่องของความคิดแล้วก็เรื่องของพลังงานนะคะในเชิงบวกอ่าวันนี้ครูก็มาแชร์แล้วก็แบ่งปันเรื่องของความคิดแตกกิ่งในด้านดีในเรื่องของ การใช้คำพูดนะคะใช้คำพูดเพื่อตอกย้ำ ความคิดดีๆของเราไม่ว่าจะเป็นพูดในแนวบวกเสมอๆพูดในแนวมั่นใจอยู่บ่อยๆนะคะ พูด ด้วยความหวัง พูดด้วยความเชื่อนะคะสิ่งเหล่านี้ มันจะทำให้เรากลายเป็นคนใหม่ใช้คำว่าเป็นคนใหม่ทันทีที่เราทำนะคะทันทีที่เราทำเพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็เอาเรื่องของพลังงานดีๆพลังงานบวกมาฝากแล้วก็แชร์ อีกหนึ่งมุมมองให้ทุกคนเอาไว้คิดพิจารณาอันไหนที่เหมาะกับเราเราชอบนะคะลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตของเราดูครูว่ารู้ไว้ใช่ว่านะคะรู้ไว้ใช่ว่ามันก็ไม่เสียหลายแล้วยิ่งเราลงมือทำ ยิ่งไม่เสียหลายมากขึ้นเข้าไปอีกเพราะชีวิตของคนเรา มันจะดีก็ต่อเมื่อเราลงมือทำเท่านั้นเพราะถ้าเราคิดอย่างเดียวไม่ลงมือทำอะไรเลยความคิดนั้นมันก็ใช้คำว่ามันก็ไม่ค่อยจะเห็นผลสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็ ขอบคุณทุกคนในการรับชมรับฟังครูเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจสำหรับวันนี้นะคะ สุดท้ายสุดท้ายก็อยากจะฝากประโยคนี้ว่า อย่าใช้ชีวิตภายใต้ความคิดของคนอื่นนะคะเราควรมีชีวิต ที่ดีต่อไปในทุกๆวัน แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน ไลฟ์หน้านะคะและสำหรับใครที่ อยากฟังคำพูดดีๆจูนคำพูดดีๆ YouTube ของครูเนาะช่อง YouTube ของครู อัมพรสไตล์นะคะถ้าใครสนใจเข้าไปฟังได้ครูจะมีคำพูดเชิงบวกคำพูด ดึงดูดความมั่งคั่งคำพูดไว้จูนพลังงานตัวเองหรือคำพูดที่ให้เราไว้ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนคลื่นพลังงานความคิดของเราใครสนใจก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังในช่อง YouTube ของครูได้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนค่ะ